ท่าสานะครับในชิงแชมป์เอเชียเมื่อปีที่แล้วนะครับU19
ครับเกมเริ่มแล้วครับลุยขึ้นมาครับทางซ้าย ได้ล็อกมาครับเจริญศักดิ์ทีมชาติไทยได้ลุยขึ้นมาอ้าวแล้วโอกาสหลุดเดียวครับลูกนี้ หลุดมายิงเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับเป็นเจริญศักดิ์นะครับโอ้โหเอาละครับขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับ
จังหวะที่ฟิลิปปินส์3ดูจังหวะนี้ครับหลุดมาแนวรับของฟิลิปปินส์มองพยายามยกมือว่าล้ำหน้าหรือเปล่าแต่ว่าลูกนี้ครับนิ่งจริงๆครับเจริญศักดิ์นี่ต้องบอกว่าปีที่แล้ว
ครับน้ำเร็วครับ
ครับ
อ้าวแต่จังหวะนี้ได้โอกาสลุยมาหลุดมาครับ เปิดเข้ามาได้โมงโอ้โหชนเสาครับมา ให้ออกมาทางซ้ายจ่ายเผื่อไปหน่อยเอาแต่ยังได้ครับนี่เลยฮะ ได้โยนเข้ามาโมงได้2-0ครับโอ้โหเป็นไงฮะทีเด็ดครับ
โอ้แล้วเป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมนะครับกิติพงษ์แสนสนิทเปิดให้กับเจษฎากรขาว
เราไป2-0แล้วครับ เข้าสกัดบอลสุดเท้าแล้วพลาดมานะครับทางซานเซนโก้ โอ้โหแล้วจอดเยี่ยมมากเลยครับ
แม่นครับ กิติพงษ์
เอาครับเจริญศักดิ์ในกรอบเขตโทษเปิดเร็วครับสวิตช์ไปทางขวาเอาแล้วครับแบบนี้ฮะถึงครับแล้วกฤษดาได้ตบเข้ามาโอ้โหมันสุดเท้าไปหน่อยบอลขึ้นมาแทงตรงกลางครับจับ หลำหน้าครับ
ดูครับดูจังหวะวิ่งเนี่ยครับหยุดเลยครับ
แล้วเจษฎากรไล่โอกาสจิ้งลูกนี้แม่โดน ทันพิสิทธิ์หมุนกลับมาเปิดเร็วด้วยซ้ายโอ้โหเลื่อยกระชากมาวินฮอฟเฟอร์มาที่เดอะบรอยเกอร์ครับเปิดเข้าไปตรงกลางฉลับเก็บอีกทีนึงครับ ไม่ค่อยได้ลงนะครับโอ้โหหลบไปสวยครับโดนเตะ
ใช่โอ้ ตอนนี้ครับแตะปุ๊บพลิกเลยครับแล้วนี่ครับโดนเกี่ยวระยะสัก
เล่นเปลี่ยนจุดครับ สกุลชัยตัดหน้าขวาโจนเข้าไปในกรอบเลยครับกฤษดากดลูกนี้ติดบล็อกครับเจษฎากรไขว้มา ทันพิสิทธิ์แล้วเลือกยิงไกลโอ้โหตอนนี้
ไทยโอกาสเยอะมากนะครับดูจังหวะยิงครับ มีตัว
บรุยเกอร์ ได้บอลนิ่งๆครับโยนเข้ามาเสาสองโอ้โหเขากิติพงศ์ ลากเข้าไปเอ้าทิ้งตัวล่วงลงไปครับโอ้เอาละครับ
เอาได้ด้วยนะครับโอ้โห มองว่าพุ่งล้มนะครับจังหวะนี้
บทบาทเริ่มเยอะขึ้นนะครับ
ใช่ครับเนี่ยครับ
สกุลชัยแสงโทโพ ได้โอกาสยิงไกลครับโอ้โหบอลตกพื้นหลุดกรอบนิดเดียวครับ
เป็นโอกาสเสีย
เปิดเข้ามาอุ้ยวินฮอฟเฟอร์ ล่วงลงไปผู้ตัดสิน ไม่เป่านะ
คือเซินคานถึงก่อนนะครับพันพิสิทธิ์ทะลุช่องขึ้นมาแล้วโดนดึงครับโอ้โหนิดเดียว เป็น จอร์ดอนจาวิสนะครับตัดบอลได้จังหวะนี้จริงๆแล้ว ต้องชมพัชรพลด้วยที่กล้าบวกนะครับ
ระยะน่าลุ้นมากครับยิงลูกนี้โต้ชนเสาโอ้โหแล้วก็โดนกลับมาเจอ
ตั้งแต่จังหวะนี้นะครับจังหวะฟรีคิกดูก่อนครับบอลโค้งชนเสาโดนศีรษะอาซองนะครับแต่ว่า บอลไม่
มาแล้วครับซัดลูกนี้โอ้โห เหมือนชนคันแล้วรับหลุดแล้วยังไงครับหวดทิ้งออกมาครับยังไม่พ้นอันตรายครับโอ้โห
โอ้โหจังหวะนี้ครับปัดมาเนี่ยคือลูกยิงนี่ปัดโดนมือนะครับกรพัฒน์แล้วจังหวะเซฟจังหวะที่2เนี่ยปัดมาได้ครับแล้วชุลมุนกันอยู่ตรงนั้นนะครับยิงกันไม่โดนครับรีบกัน
แทรกสวยมากกฤษดาจิ้มต่อแล้วเจริญศักดิ์หักกลับมาโอ้โหสกัดเอาบอลไม่ออกโอ้ออกแบบนี้ อาราลี่วัดดวงเข้าไปในกรอบเลยครับกรพัฒน์ออกมายอดพิสิทธิ์ ได้ สายบีเลือกยิงครับมาแต่ว่าบอกกัน ลากมาล็อกได้ยิงลูกนี้โอ้โหคล่องมากปึ๊บ
ชาติชาย
เอาละครับได้น้ำได้เนื้อหน่อยช็อตนี้หนึ่งเจษฎากร ตักด้วยขวาลากไปโจโจเรียบร้อยครับจบครับแบบนี้ฮะ3-0ครับโอ้โห
แล้วฟิลิปปินส์ครับดูจังหวะที่หลุดมาเนี่ยโอ้โหยืนอย่างกับกองหน้านะครับแล้วยิงเปิดมาให้สลึงคารออยู่ครับแต่ first touch นี่อย่างกับกองหน้านะครับเล่นต่อได้เลยครับแล้วก็กดเต็มข้อเลยเจษฎากรนะครับวิ่งเบียดไปแล้วก็ครองบอลได้ครับ ไหลลอดขาฤทธิเดช นี่ก้มหน้าวิ่งเลย
เรียบร้อยครับไทยครับ2เกม ชนะ perfect ได้เลย